ก่อนรีโนเวทนะครับ ก่อนซ่อมแซมนะ ดูสภาพนะ พ่นสีเสร็จแล้วนะครับ พ่นสีเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะใส่ขอบยางแล้วนะ สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราผมจะมาชวนเพื่อนๆนะครับรีโนเวท หรือว่ายังไงดีเรียกว่าอะไรเงี้ย ทำให้มันดูใหม่หน่อยแล้วกันเนาะ ตัวนี้เป็นแผงจิ้งหรีดนะครับ เขาเรียกแผงจิ้งหรีดของ ที เอฟ อาร์ Dragon นะครับ อ่า เนี่ยครับ ติดรถมาสภาพ ยี่สิบ กว่าปีนะ อ่า เห็นไหมครับ ยางตัวนี้ คือแตกหมดสภาพแล้วนะครับ นี่ครับ <coughs> แล้วก็ตัวพลาสติกเนี่ย ก็ใช้คำว่าไง สีก็คือแบบ โดนแดดโดนฝนนะ ก็ด่างๆดำๆหมดแล้ว มันก็ไม่สวยนะครับ อ่า อุปกรณ์ที่จะมาใช้นะครับ ก็คือตัวนี้ นี่นะครับ ยางรอง ขอบ แผงจิ้งหรีดตัวนี้นะครับ แต่จะไม่เหมือนเดิมนะ อ่า เห็นไหมครับ จะเป็นหนาๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนยาง ตัวนี้นะครับ สี่สิบเจ็ด บาทครับ ผมซื้อมา โค้ดส่งฟรีจากแอปสีส้มนะครับ แล้วก็ สีนะครับ สีพ่นพลาสติกนะครับ ตัวนี้เหลือมาจาก พ่นแผงประตูนะครับ สีเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ มีโค้ดส่งฟรีนะครับ ถามว่าทำไมไม่เอาไฟ ไฟเผาแก๊สเผานะครับ ผมมองว่า ผมไม่อยากให้พลาสติกอ่ะมันโดนไฟในความคิดผมนะ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้สีนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะสะดวกแบบไหนยังไงก็ให้แต่เพื่อนๆ แต่สำหรับผม ผมมองว่าแนวทางนี้พ่นสี เหมาะสำหรับผมนะครับ อ่า เดี๋ยวเราต้องดึงยางตัวนี้ออกก่อนนะครับ อ่า นี่นะครับ ดึงยางตัวนี้ออกก่อน แล้วก็ ล้างทำความสะอาด แล้วก็ลูบกระดาษทรายสักหน่อยนะครับ แล้วก็พ่นสีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดึงตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ขออนุญาตทำความสะอาด แล้วเดี๋ยวเตรียมพื้นเพื่อพ่นสี แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่า นี่คือชิ้นงานนะครับ ที่เราทำความสะอาดนะครับ ผมไม่ได้ขัดกระดาษทรายนะ ไม่อยากให้ลายมันหายไปนะครับ แล้วกลัวเดี๋ยวขัดกระดาษทรายมันจะเป็นเรื่องอื่นไปอีก ผมก็เลยคิดว่า จะพ่นสีทับไปเลย อันนี้ทำความสะอาดแล้วนะครับ ตากให้แห้งแล้ว เป่าลมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองพ่นสีกันดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ พ่นรอบแรกพ่นบางๆก่อนนะครับ เก็บรอยต่างๆนะครับ อ่ะแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาซ้ำอีกทีนะครับรอให้เขาแห้งเซ็ตตัวให้ดีก่อนนะครับ รอบแรกนะครับผมทิ้งไว้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะตอนนี้สีก็เริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวผมจะพ่นรอบสองให้หนาหน่อยนะครับ แล้วก็รอให้แห้ง แล้วก็เก็บงานอีกครั้งรอบสามหรือว่ารอบสี่นะครับ อ่ะ อันนี้รอบสองนะครับเดี๋ยวรอให้แห้งเซ็ตตัวให้ดีนะครับแล้วเดี๋ยวมาพ่นรอบสามมาเก็บงานกันนะครับ ตอนนี้รอบที่สองสีก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพ่นซ้ำนะครับเพื่อเก็บงาน ดูซิว่า รอบสามจะจบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองพ่นรอบที่สามกันดูนะครับว่าพ่นแล้วจะเป็นยังไงต้องไปรอบที่สี่หรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวรอรอบที่สามแห้งดูครับแล้วดูว่าสีเต็มไหมนะครับ ใส่ขอบยางนะครับ นี่นะครับ จริงๆอ่ะ ถ้าเลยพ่นรอบสี่อ่ะจะสวยมากนะแต่เผอิญว่าสีผมมันหมดแล้วนะครับพอเหลือจากพ่นแผงประตู นี่ครับค่อยๆใส่ไป นะครับ เนี่ยครับใส่ไปได้แล้วเกือบครึ่งทางแล้วนะครับ เนี่ยครับใส่ครบหมดแล้วนะครับ แล้วนี่ก็เหลือมาเพราะว่าเขาจะเขาบอกว่าเขาให้มาเม็ดเจ็ดสิบนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาคัตเตอร์กรีดออกนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับการ renovate นะครับแผงจิ้งหรีดนะครับของ ที เอฟ อาร์ Dragon นะครับ ด้วย ยางเปลี่ยนยางใหม่แล้วก็ พ่นสีใหม่นะครับ ดูสวยขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ข้างหลังเนี่ยครับเขามีกาวสองหน้าให้เรา ดึงและแปะกระจกด้วยแต่ผมอะผมผมไม่ใช้นะเพราะว่ามันอยู่ได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปประกอบใส่รถก่อนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับว่าประกอบใส่รถแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ประกอบแผงจิ้งหรีดใส่ที่เดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวปิดฝากระโปรงก่อนครับ อ่ายึดหัวยึดท้ายก่อนนะครับน็อตยึดฝั่งนี้ยึดฝั่งนู้นเดี๋ยวนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับการรีโนเวทนะครับ แผงจิ้งหรีด นะครับ Isuzu TFR Dragon นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ด้วยงบ สี่สิบเจ็ด บาท ยางตัวนี้นะครับ แล้วก็ สีพ่นพลาสติกผมเหลืออยู่นะครับอ่า ก็แนวทางการทำก็ประมาณในคลิปเลยนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ